แล้ว มีเพลงนะเพลง
อย่างโน้ตอุดมบอกอะ ต้องเอาเฉพาะปลาที่ว่ายน้ำหนึ่งละ <laughs> แล้วต้องว่ายทวนน้ำ แล้วต้องว่ายท่าอะไรนะกันเชียงหรืออะไรเนี่ย
ได้ได้เพลง
อันนี้พิมพ์สีเดียวใช่ไหม
อ่ะอ๋อ กล้วยนี่ไงเขาแกะกันไปแล้ว
ใครแกะ
ไม่เห็นมีแบบนี้มาเลย
นะ
แนะนำมาดิพี่ฟ้า
ฮะแนะนำอะไร
แนะนำผลไม้แนะนำผลไม้
อันนี้คือ
จับด้วยพี่อนุบชาบชบิตา
ต้องอายุแนะนำแล้วล่ะ
อ๋อมันเป็นชาเขียว
มันแซ่บหลายแซ่บนัว ตูดหมึกอันเนี้ยเล่นอันเนี้ย อ่ะเลยมั้ย
ไม่เล่นพี่
แพ็กเกจเราห่ออย่างนี้
เออ
ส่งขาย
ดีดีนี่พี่พี่มายัดใส่ในกล่องนี้ได้อยู่
เนียนไหมกับเขา เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอันนี้กับ สีเดียวกันไหมอะ มันคืออย่างเดียวกันเนาะ
ที่เรากินเมื่อกี้อะกล้วยอะนะ
อืม เฮ้ย เหนื่อยใจ
พรุ่งนี้สงสัยจะไม่รอด
งานพรุ่งนี้โดนทวงงานแน่
วันนี้แหละอันว่าจะโดน เดี๋ยวขนมหมดก็โดนละ
ทำอยู่ ใส่ไปเรื่อยๆ